สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำข้าวผัดนะ ก็มีข้าวมีไข่แค่นั้นแหละ แล้วก็ได้มีกุ้งหน่อยนึง วันนี้ก็จะมาข้าวผัดกุ้งให้ดูนะพี่น้อง แบบสไตล์ตาป้อตาแป้ แหม วันนี้กระทะร้อนไฟแรงพุดพุดพุด โอ้ย เออ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอเกลี่ยเปลือกก่อนนะ เปลือกร่วงว่ะ ปึ๊บ เราได้ข้าวมา ใส่เข้าไป สมาชิกเยอะ วันนี้เราต้องผัดข้าวผัด เนี่ย คือข้าวเราต้องให้หุ้มไข่ไว้ก่อน โอเค ปล่อยไปเลยยาวๆ ไป กุ้งไป อบเข้าไป แล้วเราก็ปรุงรสให้เข้าหนอ ครับ ซอส ใส่ไป มีอะไรก็ใส่กินง่ายๆ พวกฉันน่ะ กินยากไม่ได้ดอก เพราะว่าไม่มีกิน เราต้องกินง่ายๆ ว้า บ โอเค เสร็จ เสร็จ บอกเลยว่าเสร็จ ข้าวผัดครับผม กุ้งตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเอากุ้งเหลืองแล้วก็โอเคแล้วแหละ เอากุ้งให้เหลืองแล้วก็โอเคแล้ว รอหน่อย อร่อยแน่ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะพี่น้อง เวลาอยากดูตาป้อทำกับข้าวก็กดติดตามเข้าไปดูตาป้อทำเล่นลิเก ตาป้อทำอะไรแกก็ดูกันไป อย่าละดูฉันแค่นั้นแหละ โอ้ย กุ้งแบบ โอ้ย น่ากินมากเลยอะ ผมบอกเลย นี่ โอเคแล้วล่ะ ไม่ต้องปิดไฟละ รอให้ไฟมอด เพราะว่าเตาบ้านฉันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องปิดไฟ คือรอให้ไฟมอดอย่างเดียว โอเค มา เอา หกหมด โอ้ย เดี๋ยว ร้อน หาเลย ใส่เยอะเกิน โอเค มา นี่ ข้าวผัดกุ้งตาป้อ กุ้งอย่างใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวลืมช้อน ช้อนไปไหนเว้ย ไหนเอาช้อนให้ดู นี่ดูนะ ตาป้อจะกินให้ดู รสชาติเด็ด ข้าวผัดสูตรตาป้อ ดีมาก กุ้งตัวยังไง โอเค อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ